ราสมุส ฮอยลุนนะคะจะพลาดลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน้อย 2 เกมค่ะ เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บติดตัวมาตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นกับอตาลันตานะคะ ซึ่งอาการบาดเจ็บของราสมุส ฮอยลุนเนี่ยนะคะ คือเป็นอาการที่เรียกว่ากระดูกหักล้าที่หลังนะคะ ผลจากการสแกน MRI บอกว่าเป็นระยะเริ่มต้นนะคะ กระดูกหักล้าคืออะไร กระดูกหักล้าก็ให้ยกตัวอย่างง่ายๆว่าแขนพิชชี่เนี่ยคือกระดูกเนาะ มีกล้ามเนื้อคุมโดยรอบ ซึ่งกล้ามเนื้อปกติมันจะช่วยรองรับแรงกระแทกให้กับกระดูก แต่กรณีของราสมุส ฮอยลุนเนี่ยก็คืออาจจะใช้กล้ามเนื้อหนักเกินไปจนกล้ามเนื้อมันอ่อนแรง และไม่สามารถไปรองรับแรงกระแทกให้กับกระดูกได้ โครงสร้างในกระดูกค่ะก็เลยมีการแตกหักนะคะทำให้มีอาการปวดเวลา ลงมาฝึกซ้อมเวลาลงไปแข่งนะคะ ก็จะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ ซึ่ง 2 เกมเป็นอย่างน้อยก็คือเกมที่แมนยูจะเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟและก็บุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะหายไวๆแล้วกันนะ